ไปไหนกันครับคุณอุทิศ
เที่ยวพูลวิลล่าครับผม ที่สุพรรณครับดูพูลวิลล่า
ถือว่าอ้ายขอซะอ้ายขอนอนซะ
นัดกันกี่โมงครับ
เก้าโมงครับ เวลาเอนดูโรครับ
น้องก็มาขอดูพาสปอร์ตหน่อยดิเขมรนั่นนะครับนี่ครับ
แต่มึงพากูมาทางนั้น
ผมไม่ได้พามาสิริพามา
บอยอีซิลีออกมาเลยนะ เดินทางข้ามไปเขมรครับผม
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ถือว่าอ้ายขอซะอ้ายขอนอนซะ
เป็นอย่างอยู่ครับผม
เป็นคนปิ๊งครับ
ปนปิงครับ
บ่มีครับ
เดี๋ยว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 ขอสัมภาษณ์หน่อยครับแดงนี่นี่มีโชว์โชว์อีแข่โชว์จระเข้ไหมครับผม
ถือว่าอ้ายขอซะอ้ายขอนอนซะ
นี่ general manager อันนี้ manager นี่ supervisor ครับ อันนั้นส่วนแรงงานพม่า
บอสใครเวลามึงหลับอะใครกวนมึงบอกกูนะ
ถือว่าอ้ายขอซะอ้ายขอนอนซะ
ไอเดียมันบอกกูแล้วนะว่ามึงไม่ไหวอ่ะมันบอกกูแล้ว มันบอกกูแล้วว่ามึงไม่ไหว
ถือว่าอ้ายขอซะอ้ายขอนอนซะ
สามปีครึ่ง
ขาแข้งนี่คือหมายถึงเตะบอลในสโมสร หรือปันตำหล่อ
อากาศเป็นไงครับ คุณจอนนี่
คำเดียว
แม่ แม่ แม่
เฮ้ยมึงผิดแล้ว
พูดนะ
ต้องถอดเกือบ
เอาไปเอาไปเอาไป
ตื่นได้กี่โมงครับ
ตีสี่โดนปลุก
โดนปลุกเตรียมตัวไปไหนครับผม
ไปเที่ยวครับจักว่าเขาชิพาไปใช่
นัดกันกี่โมงครับ
เก้าโมงครับ เวลาเอนดูโรครับขณะนี้เวลาเก้าโมงสามสิบสอง
ไอ้น้อง น้องตรวจดีน้อง นี่ครับ ไอ้น้องก็มาขอดูพาสปอร์ตหน่อยดิเขมรนั่นนะครับนี่ครับ นี่พวกผมดักจับกันได้นะครับเนี่ยรถรถป้ายทะเบียนอะไรเนี่ยดึกไดเดาดึกไดเดาดึกไดเดาดึกดึก หายยังทับไปเด้อ ไปเหลือแต่เหยื่อเด้อ <laughs> อย่าอย่าทับแห้งพอพอพอบ่บ่ไปแล้วล่ะ นี่นะครับ เราไปพักที่ภูวิลล่าครับ ดูการพก <laughs> คันเบ็ดเห็นเห็น
ทางไปพูลวิลล่า
เราไปเที่ยวภูวิลล่ากันครับ
พี่แน่ใจเหรอ
ดูสภาพ
เรามั่นใจเรามาถูกทางเหรอ
ถือว่าอ้ายขอซะอ้ายขอนอนซะ
มันได้ปะ
ขับเลย ลงตามร่องที่เขาไปแหละ
กันได้โง่แล้ว
มากันหลายคนอยู่ ไปเลย
รีสอร์ทในฝัน
รีสอร์ทในฝัน ก็เป็นหลุมนี่นี่โศก
ป่านทางอาเห็ดวะ ถ้ามาบอกว่ากาญจนบุรีนี่คิดว่าบัลลันเนี่ย <laughs> นี่ครับรีสอร์ทคนนำทางครับผมข้างหน้าเลย
ครับคนนำทางครับ
โอ้ยทางดีแล้วเว้ย
ไอ้
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ อ๋อเรามานี่ครับ
เอเวนเจอร์
เยี่ยมเยี่ยมชม
สวนบักโม
ป่าแตง
ปลาแตง
กันปะ
ปลาชีเมนล่ะ
เรามาศึกษาดูงานครับนี่ครับท่านผู้ชม เรามาศึกษาดูงาน การทำไร่
บักโม มึง
ต้นอย่างวะ
บักแตง ไร่ควงเดือน
คง ทางกำลังก่อสร้าง
อืมสวยงาม ต่างจากที่เรามากันเยอะแยะเลย
อ่าคือทำมาจากข้างนู้นน่ะคือในเมืองอ่ะ คือเขาเหลือกมาทางนี้
โอ้ ทางขวามือเราจะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ
ของโพ
คลองโพ
ขี่ไปตะไกล
ไปจากน้อยจะเป็นรีสอร์ทอัน
ที่นี่ไม่เป็น
ที่นี่แม่เปิล แล้วก็เป็นเรื่องเล่าหน้าอำเภอ
เฮ้ย จำแจำ โอ้โห
อุ้ย
เสียว เสียวเยอะเล็ดอ่ะ ทางต่างระดับ
ไม่ต่างเท่าไหร่หรอก
โอ้ยยากกว่านี้กูผ่านมาแล้ว ไม่ได้กินกูดอก ต่างระดับอ่ะ
งานตอนรับ
เฮ้ยกระทิงกระทิง
ขนาดนี้เราได้มาเจอกระทิง
หัวปลา
งัวปลา ว่าปลาแท้ดอกถ้าปลาต้องมีใบไม้ติด
เราเจอกระทิงท่านผู้ชม
กระทิงครับกระทิง
ครับเราเจอสุนัขจิ้งจอกด้วย
ผมถามอีกคำหนึ่งครับ
โอ้ยกระทิงเซิงกันครับผม
เขาผม
โอเค
อ๋อผมถาม
ท่านผู้ชมไม่เห็นกระทิงเซิงกัน
อ๋อบ่ทันครับบ่ทันตากล้องบ่ทัน ผมถามอีกคำหนึ่งได้ป่ะครับ
ครับผม
เข้ามาภูวิลล่ากันอีหลีติครับ
ยุ่ง
อันนี้จะเป็นงัวปลา
อันนั้นก็ คนป่า
มีแล้วครับ
คอนเทนต์คุณเป็นไงครับสัมภาษณ์หน่อย
แฉะครับ แฉะ
ไหนแช่แบบไหนครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับนี่ครับหมดเลยครับ ดันรถคันนู้นนะครับ
ทำไมได้ข่าวว่ามีคนเก่งด้วยครับ ใครเก่งเงี้ยวเหนียว <laughs> เป็นไงครับทาง
ทางอาจจะมีร้อยแปดร้อยเก้าทาง แต่มึงพากูมาทางนั้น
ผมไม่ได้พามาสิริพามา
บอกบอยอีซิลี่ออกมาเลยนะ
เฮ้ย ถามความรู้สึกหน่อยครับขึ้นเขาลงห้วยเป็นยังไงขึ้นเขาก็ขึ้นมาแล้ว ลงห้วยก็ลงมาแล้วเป็นไงติดลมก็ติดด้วย
ยุ่ง
นี่ เรามาดูห้องพักแต่ละห้อง มีเป็ดแกะพร้อม นี่ห้องของ น้องเรีย เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย ส่วนฝั่งนี้ของ หาน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องคาราโอเกะ พวกเรา แล้วก็จะมีห้องแยกซ้ายขวา มาดูห้องและหลาน ขออนุญาตครับผม นี่ห้องและหลานมีข้างบนด้วย ห้องหลานฝั่งนี้ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาคาราโอเกะกัน ตรงนี้ก็เป็นห้องของเรา อีกฝั่งหนึ่ง นี่เอาไอเดียไปทำรีสอร์ท ไฮไลท์ไฮไลท์ นี่เสียจอนครับเสียจอน อันนี้เมียของเสียจอน นี่ครับ อันนี้ เมียผมอันนี้แรงงานพม่าสองคนนะครับดึกได้เดา
ไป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 
ดึกได้เดาดึกดึก
ปาดออกเลยจะไปเลย
ปลาอะไรครับผม
ปลาบึกครับผมเห็นคนหนึ่งคนไปเดินหลายคนไปเดินตกปลาครับเลยไม่ได้ผมเลยซื้อมาเลย
อันนี้
ไม่เห็นหมองผุ่นพอดีก็บอก
อันนี้อันนี้กำลังทำสิ้นครับ กำลังทำสิ้นอะไรครับผม
สิ้นงู
อย่าเอาถ่ายมาเลยเถอะ
อันนี้
เดี๋ยวเขาก็ว่าเอาเข้ามามา
น้องนัดกำลังทำเสีย ห้องให้
เสียห้องให้
ส่วน ส่วนคุณภรรยา
หามลองไห่นะวันนี้ใครลองไห่โดนตี
คุณภรรยาทำอะไรอยู่ครับ
หมักเนื้อครับ
หมักเนื้อนี่ ของเรา นี่เป็นห้องครัว ส่วนตัวเราทะลุมาจากห้องนอน อันนี้
กูต้องอาบน้ำเลยนะ
ข้างหลัง เรามาช่วง เรามาช่วงหน้าฝนมันก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำจะออกสี แดงๆ เพราะว่ามันช่วงหน้าฝนแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูธรรมดาผมว่าน่าจะใสกว่านี้แต่น้ำน่าจะเยอะกว่านี้ มีอ่างกุชจี้ แล้วก็มีฝักบัวอเนกประสงค์ เดี๋ยวตอนเย็นปาร์ตี้กัน เรามาพักรีสอร์ทที่สุพรรณครับไร่คงเดือนครับ ที่นี่สามารถตกปลาทำกิจกรรมได้หลายๆอย่างนะครับ เรามาอย่าเสียเที่ยว เดี๋ยวพามาดู พี่น้องเอ้ย เกิดมา มาเที่ยวรีสอร์ทกับเขาทั้งเทีย เก็บเห็ด
ถือว่าอ้ายขอซะอ้ายขอนอนซะ
พี่ใช้หมดของลูกแล้ว
อันนี้ General Manager ครับ
เดี๋ยวพี่
อะไรพี่
เดี๋ยวพี่ก็เสร็จแล้วเนี่ย
ให้กระทะก็ได้
แล้วต้องมันเดือดก็เสร็จ
เนี่ยผมเร็ว
ลำไยว่ะ
เออ
รักกันมากมั้งเออขอให้รักกันนาน
ตำบักพริกเลย
อันนี้ General Manager อันนี้ Manager นี่ Supervisor ครับ อันนั้นส่วนแรงงานพม่า
ตัวเล็กไปเลย
ทำอะไรกินครับผม
ลวกจิ้มครับ
ลวกจิ้ม
ปลาบึก ให้เขาตกกันไปโลดป่าผมได้ป่ากินแล้ว
อันนี้คนขับรถ <laughs> นี่ มาเที่ยวรีสอร์ททั้งทีแย่มันเสียเที่ยว
เห็นปวดมา
เชฟเป็นยังไงบ้างเชฟเขาครัว
หิวข้าวกันไหมครับข้าวสุกแล้ว
เอาสุกแล้วนี่ละกินกันเท่านี้ละ เบิ้งแน่ตำจนกล้ามขึ้นนะ อันนี้อันนี้คืออย่าง
ก้อยเพี้ยเสียวไง
ก้อยเพี้ยเสียวไห่ เดี๋ยวผมจะนำเสนอ ครับเบิ้ง แค่นี้เองนะ มาแล้วเดี๋ยวมันจะได้มันจะได้หลาย เฮ้ยเดี๋ยวหมดแล้ว ไปไหนที่ฐาน ทราบปะ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ยุ่ง
อันนี้อัมมาดิเอาเอาสักคำ
เนื้อรอยเลือดเลย
เป็นยังไงครับผม แซ่บปะครับผม เป็นยังอยู่ครับผม
เป็นคนปิ๊งครับ
ปนปิงครับ
เขาไปกันสองคน
นี่ดูบรรยากาศ
ไทยบ้าน
ไม่เราเอาอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับแรงนี่ที่มีเดี๋ยวเพิ่ง
บ่มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับแรงนี่ที่มีโชว์โชว์อีแข่โชว์จระเข้ไหมครับผม
มีแค่ป่ะ
เออมีจะจะมีโชว์ไหมครับ
บ่มีบ่มีช่วงนี้ปวดหัวเข่า
ปวดหัวเข่า
ที่ล้าง
อ่าเขายกเลยครับจะแรงนี่ที่มีโชว์
ยุ่ง
มึงคือไปยืมห้องอื่นก่อน
นี่
เฮ้ยบ้าเลยเนาะของคนอื่น
เบิ่งแซ่บจวด
ของคนอื่นแต่บ้านเนาะผ้าหุ้มเจ้าของเลย
ลากไปไปปลูกไว้กัน
เออ บ่เปื้อนหรอ
พ่อกับแม่อ่ะ
อืม
หัวแม่ผมกระเด็นขึ้นเลย
บ่เปื้อนหรอ
ไหน
ออกมาที่แตกไง เนาะเฮ้ย
ก็ถ้ามันมาแล้วมันใส่รถ
เสียใจน้ำเด้อครับ อีแขโดนขาแล้ว คงไม่ได้เห็นแบบแขแล้วล่ะ ตอนนี้เรากำลังเลาะนะครับ ไต่จอน ฮู้ฮู้ ไต่จอนไต่จอน เดินทางข้ามไปเขมรครับผม
ทางข้ามเขมร
ตอนนี้เราอยู่ไร่คงเดือน นี่ที่นี่เขามีนี่เล่นฟรีด้วย
เป็นเพื่อนคือไปไกลนะคุณไหมออกกำลังกายข้างแน่
ตกปลาไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยวเราจะกลับรีสอร์ทแล้ว เดี๋ยวไปเตรียม หาอะไรกินกันก่อน
ภูวิลล่านะครับผม
บรรยากาศสุดยอด พี่น้อง
โอโซนเห็นเห็น
สุดยอด กลับจากเกาหลีเหนือ
เกือบได้กลับไหม
เกือบบ่ได้กลับ
ได้หลับอยู่พุ่น หลับแป๊บเดียวเองอะเกือบถึงตอไม้อยู่นะ
เกือบบ่ได้กลับ เกือบหลับ
ได้ยินเสียงเรือมา ตุ๊บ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 เรือหาปลาเขา
เรือคายักไร่คงเดือนจังหวัดสุพรรณบุรี นายพรานครับ นายพรานเห็นลูกคอกแต่ก็บ่เอา
ได้อยู่ครับ ได้ลูกมัน
โอ้โอ้โอ้ยกูเหนื่อย
อะไรไม่เอา
ง่ายด้วยเนี่ย
What?
ยุ่ง สามแก้วแล้ว สามแก้วแล้ว
ไอ้บอล ไอ้ไอ้บอลไอ้กินไอ้บอลเลยวะ ไอ้ ไอ้บอล ไอ้บอล กูอยากกินเหล้าไหม ไม่ได้กินแล้ว
สี่แก้วแล้วนะพี่บอล
ไอ้บอล ไอ้บอล
เอา
เลือกเอาเลย
เรียกเอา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 
เอาแล้วหนึ่งสองสาม
งับ
เอามา
อ่ะ
กูดีวะ
ไอเอาแน่เอาแน่
คิดได้คิดได้
เกเกเกทำบ่เกทำบ่
เอ๋วะ
เกทำบ่
เกเกจ้าเกเกเก
โอ้ยน้อยเดี๋ยวนึงแม่
ไปลิ้นลิ้นลิ้น
มา
เอาลิ้นอีกพี่บอล
หนึ่งสองสาม มา
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
เอา
โอ้ไม่ได้กินตะเกียบ
เอาไอ้กดก่อนเลยเอาปล่อยก่อน ปล่อยก่อน เอา
โบราณโบราณโบราณ
เอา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 
โบราณโบราณ
เฮ้ย เฮ้ย
อีกแล้ววะ
เออ
อันไหนวะ อันไหนวะ อันนี้แหละเออ
เฮ้ย
เย้
สองอันสุดท้าย
เกทับบอเกทับบอ
เดี๋ยวบอบอบอบมีเก
เอาสองคนละเกมวะ
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
เรียบร้อย
เออ
บอมีเก
เอาเอา
เอาให้กดก่อน
นี่
มา
ถือว่าไอ้ขอซะ ลุงแม่งโดดแข็งที่ไหน
อ้าวกดคนสุดท้ายกันเลยอ่ะ
เอา เอาเอาอีก เอายกอัพ เอา
ดึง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 เยอะดึงเยอะดึงเยอะ ดึงเยอะๆสวยสวย
Nothing beats a jet, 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 jet.
ถือว่าไอ้ขอซะ ถือว่าไอ้ขอซะ
รู้ไว้เรื่องนั้น มันไม่เห็นสำคัญ มีเพียงเรื่องเดียวอยากให้เธอช่วยฉัน ให้ช่วยบอกลาและรีบไปตามทาง
แค่อยากจะบอกไม่ได้จะเข้าใจก็โอเคไม่เข้าใจคงเซ็งคงเลยกระดมตอมข้าว
มึงหลับหรือเปล่า ผู้ใดกวนมึงมึงบอกกูนะ
อยาก ที่มองสาวสวยทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำเป็นเวรมันกรรม
นอนต่อ
หวยพี่หรือหวยผม
มึงเอาก็ได้
ไอ้บดบด
บดอ่ะใครเวลามึงหลับอะใครกวนมึงบอกกูนะ
ผู้ใดเห็นมึงน้อง
เออผู้ใดเห็นมึงบอกกูผู้ใดเห็นมึงมึงบอกกู
ผู้ใดเห็นมึง
ไปลุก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 ไปลุกเร็ว
น้องบดผู้ผู้ใดเห็นมึง
ลุก
ผู้ใดเห็นมึง
ไปลุกไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดูไอ้นั่นรีบบอกไอ้นั่นรีบ
ไอ้สั่ง
บอกเลย
ผู้ใดเห็นมึงน้อง
ไปเร็ว
ไผเห็นมึงไผเห็นมึง
เออเห็นมึงบอกกู
เออไผเห็นมึงบอกไอ้เออหนาวผู้ใดเห็นมึงน้อง
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวลองดิลองดิลองดิเออลองไม่ไหวดิ
ลองผมดิ
ลองดิลองอ้าวใครไม่ไหวบดไหวไหม
เธอเหมือนดวงดาว
เออ
มันไม่ไหวแล้วมันเรียกหนูไปบอกว่าให้บอกพวกพี่ๆด้วยว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่เมื่อตอนเย็นเมื่อเมื่อตอนเย็นเธอบอกว่าไง วันนี้ผมไม่นอน
เออ ไม่นอนเต็ม
ไอเดียมันบอกกูแล้วนะว่ามึงไม่ไหวอ่ะมันบอกกูแล้ว มันบอกกูแล้วว่ามึงไม่ไหว
เอาแล้วเรา
เอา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 เออเออเออเอา
มาแล้วจอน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 ลุกมาแล้วกินกาแฟก่อน
โอ้ยกาแฟไป
เร็ว
ขับรถไม่ได้
ลุกมาอย่าห้าวไอ้สัตว์เข้าคืนไม่หลับไม่นอน
ถือว่าไอ้ขอซะไอ้ขอนอนซะ
ยุ่ง
เมื่อไหวไว้ที่ที่สามท่านอะไรครับก็เบิดล้นเบิร์นเมื่อไหวเนี่ยตรงๆเลยนะ
ลูกลูก
เบอร์สิบสี่ครับหูทุกอาการป่าหูทุกอย่างว่าป่าอีหยังจิบจังใดบ่หูอยู่อย่างเดียว
เนี่ยเครียด
หูว่ามีเครียดเรื่องหยัง
ยุ่ง
ดีใจไหมครับได้กลับมาเยี่ยมบ้าน หลังจากไปค้าแข่งอยู่อังกฤษ หลายปีใช่ไหมครับ
ครับ ประมาณ
กี่ปีครับผม
สามปีครึ่ง
ค้าแข่งนี่คือหมายถึงเตะบอลในสโมสร หรือปั่นตามล้อ
ขาแข้ง
<laughs> นี่ครับ บ้านของ บ้านของคุณหารครับ นี่
คุณสดชื่นไหมครับ คุณสดชื่นนะคะ สบายมากแค่นี้
เจ็บค่ะ
เอออากาศเป็นไงครับ คุณจอนนี่
ได้คำเดียว แย่
แย่ครับแย่ดีเจเป็นไงดีเจดีเจโจ้จอนโจ้
แย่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 มากๆเลยครับแบบนี้แย่
ถ้ามีโวกออกมาในใช่เลยแสดงว่ามีแน่ๆเป็นไงน้องเขาอยู่บ้านเขาตากแดดมาพอติน้อง
เอาไว้แหน่
มีผมแย่ครับผมแย่
ถือว่าอ้ายขอ
ถือว่าอ้ายขอ ให้อ้ายไปนอนซะมาเด้อครับพี่น้อง พี่น้องครับ
มื่อนี้
มื้อนี้เขามาเบิ้ง
มื่อนี้ข่อยมาเที่ยวคาเฟ่นะครับพี่น้องครับ
อ้อ
เดี๋ยวผมสิพาหมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะ
ครับ
ทั้งนี้คอกแบ่
อ่ะเสี่ยจอนครับ วันวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ไสวะ
ชมจันทร์ใส่
ไหนเห็นตี ตะเวนแม่
อ่ะ
วันนี้จะพามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับเนาะสายพุ่นคอกแบ่อันพุ่นคอก
ไก่
กระรอกไก่
ไก่
เอียงกระซังบักอันแย่
อันนู้นแย่
ถือว่าไอ้ขอซะไอ้ขอนอนซะ
น้องเดียคะเป็นไงบ้างคะหนูแย่กับเขาไหมคะอืมถ้าเลือกว่ามาอีกได้จะมาไหมคะ
ไม่มา
ยุ่ง
น่ากินขนาดนี้หนูไม่มาด้วยอีกแล้ว
น้องโบ๊ทครับโบ๊ทครับ
ครับ
อากาศเป็นไงครับ
ดีครับดี
เออ
เฮ้ยมึงผิดแล้ว
พูดนะ
ต้องถอดเกือบ
เอาไปเอาไปเอาไปเทเดเด
ไปไปก่อนรุดแล้วอ่ะ
มา
ไหนอ๋อ
เอาเปลี่ยนสูตรมาอย่างเปลี่ยนสูตรว่าถ่าย
มา
เมื่อคืนเมื่อคืนคุณได้นอนไหมฮะ
บ่แน่นอนเลยครับเมื่อคืนกะว่าดีเจคนแรกผ่านไปแล้วติดติดเป็นเป็นอีกเทียนึงนะแบต
ถือว่าไอ้ขอซะไอ้ขอนอนซะ
แบตไหมเบิดซื้อ
โอ้
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบบ่ได้กลับบ้านแล้ว
ถือว่าไอ้ขอซะไอ้ขอ
ถ้า
มีการ
ถ้า
เปิดประตูออกมานั่น
ถ่ายตรงไหนล่ะ
ถือว่าไอ้ขอซะไอ้ขอนอนซะถือว่าไอ้ขอไหม
มันติดบ่มีคนขับรถนะ
ต้องลองขอชีวิตอะบอกให้ถือว่าไอ้ขอ
ถาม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 จะคำได้ปะถามจะคำได้ปะ
ว่า
คันเลือกอีกได้นี่กี่มาอีกปะ
แอะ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 